ไปน้ำเขาปะนี่ <laughs> โอ้ เอาเอาเอามาซ้ำนี่ก็ดีแล้วละ มีที่นี่ที่เดียวนะครับผม หนึ่งเดียวในโลกนะครับ ทีมงานกลุ่มช้างวัฒนธรรมของเราโอ้ยลูกไส้ลาข่อยนี่คือห้องดีเลย แสบแก้วหูเลย โอ้โห ออดอ้อนคุณพ่อคุณแม่ดีเก่งจังเลยนะครับ ลูกมงคลน้อยนะครับ ภาพนี้ต้องขยายนะครับ ภาพนี้ต้องขยาย
ตัวแรกเดินออกเลยค่ะ ตัวแรกแรกถ่ายแล้วเดินเลยค่ะ
สุดยอดจริงๆครับ สุดยอดจริงๆครับ
เดี๋ยวของกลมลงหน่อยนึงให้เห็นให้เห็นแม่หวันนำ กลมลงหน่อยนึงเด้อ เออเดี๋ยวมันบังเด้บัง เออเพราะว่าจะเอารูปไปขยายน่ะ
วันนี้ก็มาชักภาพนะครับมาเก็บภาพเป็นที่ระลึกนะครับผม
ได้แล้ว
กับเพื่อนๆ
อ้าวน้ำแตง ไปแล้ว เอาแล้ว หุ่นละไปหุ่นละไปบ้าน ไปอันเนอร์ต้องขึ้นสะพานแล้วก็โค้งไปทางตะวันตกไปบ้านโพเงิน
อ๋อไม่หนีขึ้นไปพุ่น
มันไปครับได้หนีมันสิไกล
วันทูคอ เย้ โอ้โห สุดยอด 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 เย้เย้ <laughs> อ้ายเก่งมากเลย ลูกชายคุณพ่อนี่ ไม่ยอมแพ้นะครับภูผาไม่ยอม สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดี FC แฟนคลับ ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับเราออกมานี่กับชุดสวยๆงามๆเลยนะ ก่อนที่เราจะออกเดินทางกันทัวร์นะครับผมเราก็มาคารวะนะครับ คารวะท่านหลวงปู่นะครับ อุดมนะครับ นี่ ศาลหลักบ้านหลักเมืองของเราที่นับถือนะครับผม
ไม่ได้บอกใครนั่งมงคลน้อยค่ะแม่แม่ก้องค่ะน้องเมย์ ถ้าหนูไปหนูลูกไม่ทันแม่ก้อยบอกไปไหมแม่ก้องนั่งไหนคะนั่งนั่งมงคลน้อย
ครับ มาคารวะก่อนออกเดินทางไปทัวร์ ชมวิวทิวทัศน์นะครับผม ชมบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาตินะครับผม
แม่สู โอ้โห
นั่นเด้นั่น หัวหน้า เออนั่นแหละให้หัวหน้าใช่ ก็จะออกเดินทางแล้วมงคลน้อยแม่ขันเดินตามกันต้อยๆเลยนะฮะ เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม อ้าววันนี้โพเงินอยู่ข้างหลังเหมือนเดิมนะฮะ อ่าฮะได้แม่ยุพินได้นั่งผู้บาท น้องครับน้องน้ำมนต์นะครับ กับแม่น้ำหวาน ไปน้ำเขาปะนี่ <laughs> โอ้ เอาเอาเอามาซ้ำนี่ก็ดีแล้วละ ไปไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านลูกละเอ้ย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 น้ำมนต์เข้าบ้านก่อนเด้อ นี่ครับก็ นี่มาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะครับโอ้โห สวยงามมากเลยหาที่ไหนไม่มีอีกแล้วนะครับ มีที่นี่ที่เดียวนะครับผม หนึ่งเดียวในโลกนะครับทีมงานกลุ่มช้างวัฒนธรรมของเราโอ้ยลูกไส้ลาไข่นี่คือห้องดีเลย แสบแก้วหูเลย โอ้โห ออดอ้อนคุณพ่อคุณแม่ดีจริงจังเลยนะครับ ลูกมงคลน้อยนะครับ ภาพนี้ต้องขยายนะครับภาพนี้ต้องขยาย สุดยอดจริงๆครับสุดยอดจริงๆครับ
เจ้าของกลมลงหน่อยนึงให้เห็นให้เห็นแม่หวานนำ กลมลงหน่อยนึงเด้อ เออเดี๋ยวมันบังเด้บัง เออก็ว่าจะเอารูปไปขยายน่ะ
วันนี้ก็มาชักภาพนะครับมาเก็บภาพเป็นที่ระลึกนะครับผม
ได้แล้ว
กับเพื่อนๆ
อ้าวน้ำแตง ไปแล้วเอาแล้ว พูดละไปพูดละไปบ้านไปอันเนอร์ต้องขึ้นสะพานแล้วก็โค้งไปทางตะวันตกไปบ้านโพเงิน
อ๋อไม่หนีขึ้นไปพุ่น
มันไปครับได้หนีมันสิไกล
โอ้โห ช้างประสานงาสี่เชือกด้วยกันนะครับ หาดูไม่ได้แล้วนะครับในโลกนี้มีที่นี่ที่เดียวนะครับผมที่ท่าลาดนะครับผม โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับอือหือ
เอาขึ้นเม่น เม่นขึ้นเม่น ขึ้น ขึ้นเร็ว
วันทูคอ เย้ โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดเย้เย้
โชว์สวยโชว์สวยแล้วโชว์ใหญ่นะ ให้แม่ดูนะครับ
มีมีอยู่แม่
ครับ
น้ำจากลูกฟ้ากันน้ำ
สวยสวยโอ้สวยสวย
ความภาคภูมิใจกับทีมงานนะครับ ในทริปเช้านี้นะครับ คงจะมีเพียงเท่านี้
ไปไปหนึ่งตัวสิไปวัดวัดคุณเงิน ครับเลย
แม่ยุแจกทริปด้วยนะครับ ในวันนี้แม่ยุแจกทริปด้วยนะฮะ โอ้โห มงคลน้อยดีใจใหญ่เลยโอ้ยดีใจมากๆ ดีใจแห้งตัวเพิ่นบ่เคยได้
ตั้งว่าเคยได้
อืมสั่งก็ <laughs> โดนๆพ่อเทีย
คำหมื่นไม่อยากได้หรอกคำหมื่น
แล้วก็รวยแล้ว ก็รวยแล้ว
โอ้ยอะไร บ่ได้ออกทั่วน้ำมูซากได้ก็เลยดีใจแห้งครับพี่น้อง <laughs> มงคลหน่อยเอ้ยเนาะไปตาลีโตนสาดแต่ละ เฮ้ยน่ะกวักมือเอาอีกแล้วครับผมน่ะ โอ้ พูดอ่ะพูดอ่ะ คักหลายคักหลายพี่น้องเอ้ย เอามงคลน้อยยืนเป็นบ่ลูกหลายืนเป็นบ่ลูกเฮ็ดคืออ้ายเขาเบิ่ง เอาวันทุกข้อ อ้ายเก่งมากเลย ลูกชายคุณพ่อนี่ไม่ยอมแพ้นะครับภูผาก็ไม่ยอมแพ้นะ
โอ้ย นักนักกว้านกับพ่อแล้วผมว่า
เอาน้องพ่อมายืนบังดู <laughs> น้องโพยืนไม่ได้นะครับ ไม่ได้ฝึกนะครับ <laughs> นี่ครับถ้าให้เจเจนี่มายืนนี่ก็คงไม่ได้นะครับแม่แม่ครับผม เจเจนี่โอ้ยขอให้ยืนสี่ขาเหอะ <laughs> ขึ้นไม่ได้น้ำหนักเยอะนะครับผม ได้โปรดวิจารณญาณในการรับชมด้วยนะฮะ
ชอบคลิปนี้ให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาด
ก็มีญาติญาติของ
ครับ
อ่าแม่หวันนะครับ
เดี๋ยวไปส่งเอาเกือบ
มาตามหลังนะครับ วันนี้
มันเจ็บตีนได้ไหมอยู่ไอ้ยางบ่ได้เด้บ่สิว่าแม่
มาเก็บภาพ
เอฟ ซี
มาเป็นเก็บภาพเป็นที่ระลึก สุดยอดจริง
เอา
ๆ นะฮะ
ที่แรกผมก็นึกว่าตะถึงยางออก
เดี๋ยวเบิ่งบัดโปรโมทสร้างยังยังไงหลวงเนาะ
ลงทั้งหมด
เออเกิดบ่ใส่ เอาจะสั่งกับบ่ใส่ดอกเกิบ
จ้าสร้างกันยังบ่ใจ
ราคาแพงกว่าเฮา
สร้างกันยังบ่